สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit t rex Pro นะคะ ของคุณ Neung นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ นี่ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทดสอบระบบชาร์จนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านข้างนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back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  กดได้นะคะ แล้วก็ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up กดได้นะคะ ด้านด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ อ่ะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ